ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ ในช่อง ซี แนม สองสี่ห้า นะคะ วันนี้จะเป็น Pick a Card นะคะ กลับมาในหัวข้อ สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีไพ่สอง deck ให้เลือกเนาะ สุขใจจะเป็น deck ที่หนึ่ง สุขีจะเป็น deck ที่สองนะคะ ซึ่งปกติถ้าแนมดูดวงส่วนตัวเนาะ แนมก็จะใช้ไพ่นี้นะคะ สุขใจเนาะ อ่ะ ก็เลือกกันได้เลยนะคะ แล้วแต่เนาะที่ไพ่ดึงดูดเราไปให้เรารู้สึก ดึงดูดสายตาดึงดูดใจเราอะให้เราเลือกกองนั้นเนาะก็เลือกได้เลยนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อแนมได้ที่เพจหนอนแดง Delivery นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งบ้างคะ ไพ่สุขใจนะคะอ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อืม สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในช่วงนี้ ตั้งสมาธินะคะ สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดกับคนที่เลือกกองไพ่สุขี เอ้ย สุขใจบ้างค่ะ <laughs> สุขใจนะสีแดง อ่ะ เรามาดูกันสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอไพ่หกใบ อืม เรามาดูกันนะคะ ค่ะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในช่วงนี้ ไม่รู้ว่าคุณรอการกลับมาของใครหรือเปล่าคะ เดี๋ยวจะมีการกลับมาของคนคนนั้นเนาะ อืม อ่ะ เอา เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ อืม โอเค จะมีการกลับมาของใครบางคนนะคะ เนาะ น่าจะเป็นในเรื่องของความรักแน่ๆเลยคนกองนี้เนาะ ไม่รู้ว่ามีการห่างหายกันไป คนรักเก่าหรือว่าคนรักปัจจุบันก็ได้นะคะ แฟนคนปัจจุบันก็ได้ แต่ว่าอาจจะแบบทะเลาะเลิกรากันไปหรือเปล่า จะกลับมาแล้วมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะ เขาจะนำสิ่งดีๆมาให้ คือเหมือนเขาอาจจะอยากจะมาง้อพูดจาดีๆ พูดอะไรดีๆให้กับคุณเนาะ เพราะว่าไม่ว่าเขาไปเจอใครอ่ะ มันก็ไม่เหมือนกับที่เขาไปเจอคุณ คือคุณเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในสายตาเขา เป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาเขา และเป็นคนที่เข้ามาเยียวยาจิตใจเขาได้เนาะ หรือไม่ช่วงนี้จิตใจของคุณน่ะ ก็อาจจะได้รับการเยียวยาเช่นกันนะคะ อะไรที่ไม่ถูกใจ อะไรที่ไม่โอเคเนี่ย คุณจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกก็คือ คุณจะเหมือนจะปล่อยวางได้ในสิ่งที่คุณเหมือนยึดติดหรือเครียดกับมันมานานอะ ที่คุณเครียดที่คุณคิดมานานหรือเป็นปัญหาที่มันสะสมแบบค้างคามานานแล้วอะมันจะได้รับการแก้ไขนะคะ จะได้รับการเยียวยาหรือไม่คุณก็อาจจะเลือกที่จะทิ้งมันไปเลยบอกว่าไม่สนใจแล้วคือแบบฉันรู้สึกว่าฉันทนกับมันมานานแล้วหรือเครียดกับมันมานานแล้วเลยรู้สึกว่าไม่เอาแล้วเนาะไม่อยากที่แบบจะไปสนใจอะไรมันแล้วเนาะแบบเหมือนปล่อยอะทิ้งทุกอย่างอะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้คุณแบบว่ามีความสุขมากขึ้นนะอะไรมากขึ้นนะอามาแล้วเรามาดูกันว่าอืมสิ่งดีๆที่จะเกิดอะไรกับที่จะเกิดอะไรเอ๊ยที่จะเกิดขึ้นอะไรกับคนกองที่หนึ่งบ้างอีกคะอืม ไพ่ใบนี้ Angel of Inner Peace นี่คุณจะมีความสุขความสงบทางใจมากขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกดี รู้สึกมีความสบายใจ รู้สึกแบบคือจากที่เมื่อก่อนเคยกระวนกระวายใจหรือเครียดหรือมีเรื่องอะไรมากระทบจิตใจคุณเยอะๆเนี่ย แต่ตอนเนี้ยคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ อีกใบหนึ่งก็คือ Angel of Enlightenment หมายความว่าคุณจะได้พบทางออก ได้พบแสงสว่างนะคะ อืม ของปัญหาหรือของเรื่องราวต่างๆที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะ อืม มองว่าคุณจะมีความสุข ความสมบูรณ์ มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ หรือไม่มันก็มีสิ่งดีๆที่กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้านะ ให้คุณน่ะ เอ่อ เอาพลังงานลบๆที่มีออกไปนะคะ อ่ะ แล้วยังไงดีคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดกับขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ นอกจากเรื่องความรักเนาะ อ่ะ มีอะไรอีก หรือว่าจะขึ้นเรื่องความรักอีกเนี่ย เอ่อ สิ่งที่คุณ เอ่อ เขาบอกว่าคุณไม่ต้องสงสัยนะ บางทีคุณอาจจะสงสัยหรือเปล่า อาจจะสงสัยในเรื่องคุณค่าของตัวเอง หรืออะไรสักอย่างนะ อย่าให้คิดอย่างนั้น หรือว่าสงสัยว่า เอ๊ะ เรื่องราวเนี้ยมันจะมีทางออกไหม อะไรไหมเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนวงจรนะคะ จากที่มันแย่ๆ จากที่มันไม่ดี มันจะเปลี่ยนวงจรไปเป็นวงจรอะไรที่แบบว่าดีสดใสขึ้น Healing อ่า Healing ก็คือจิตใจคุณเนาะ อย่างที่บอกจะมี เอ่อ ตอนแรกใช่ไหมคะ ที่บอกว่า Peace เนาะ สงบสุข อันนี้ก็คือจิตใจคุณจะได้รับการเยียวยาทางจิตใจเนาะ หรือว่าจิตใจคุณน่ะได้รับการเหมือนแบบยังไงอะ คืออาจจะไปเจอใครหรือเจอสิ่งอะไรที่มันสามารถมารักษาหรือว่าเยียวยาจิตใจคุณได้ให้มีความสุขมากขึ้นเนาะ แล้วคุณจะมองเห็นแสงสว่าง เอ้ย เหมือนไพ่ใบนี้เลยเนาะ En- Enlightenment นะ ก็คือเจอแสงสว่างเจอความหวังในอนาคตหรือว่าสามารถมองเห็นแบบทางออกของปัญหาหรืออะไรได้เนาะในตอนนี้ที่คุณแบบรู้สึกว่าแบบมันเครียดๆหรือมันไอ้นี่อยู่อ่ะ คุณจะสามารถหาทางออกของปัญหานั้นได้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ใครที่เลือกกองที่สองบ้างคะไพ่สุขีนะคะ นะคะ สีนี้เนาะอ่ะ มาเรามาดูกันนะคะว่า สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนกองนี้นะอ่ะเอาวางไว้นี่ก็ได้สุขีอืม สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนกองนี้ตั้งสมาธินะคะ สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้น กับคนที่เลือกไพ่สุขี สิ่งดีๆอะไรนะคะ ขอหกใบนะ เขาบอกว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นจากคุณนะคะ ก็คือ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนาะคุณแบบว่า มีเรื่องเศร้า มีเรื่องเสียใจ มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรที่เหมือนมากระทบจิตกระทบใจคุณไหมคะ เหมือนตอนนี้จิตใจคุณพังเนาะ ใจคุณเศร้า ใจคุณร้าวมาก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ใจคุณจะเริ่มมั่นคงขึ้น ใจคุณจะเริ่มแบบว่ากลับมาฟื้นฟูตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง กลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งนะคะ อืม คือ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะที่คุณเจออยู่ตอนนี้คุณจะสามารถหาทางออกของมันได้อะไรของมันได้นะ แล้วคุณจะสามารถเรียนรู้กับมันได้ คือคุณเรียนรู้ความผิดพลาดนะคะ เรียนรู้จากความพัง เรียนรู้จากความที่สูญเสียหรืออะไรสักอย่าง ได้เนาะ แล้วกลับมาเข้มแข็ง อีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็อาจจะแบบว่า คือมันอาจจะมีอะไรที่คุณตัดไม่ขาดด้วยนะ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมอ่ะ คุณถึงตัดมันไม่ขาดสักที อะไรสักทีเนาะ ทำไม หรือว่าสงสัยว่า เอ้ย แล้วเราจะสามารถแบบ balance เรื่องนี้ได้ไหม หรือว่าจัดการมันได้ไหม อะไรได้ไหมเนาะ ในเรื่องที่คุณแบบสงสัยว่าทำไม ถึงต้องยังวนเวียนอะไรอย่างเงี้ยกับมันอยู่ อืม คุณจะสามารถเหมือนแบบว่า คือแบบสามารถแบบหาทางออกของมันได้อะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะมีใครบางคนเข้ามาด้วยนะคะ หรือว่ากลับมาในชีวิตของคุณ อีกครั้งหนึ่งนะ อืม โดยที่กลับมาในเวอร์ชั่นดีด้วยนะ เวอร์ชั่นที่ไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นที่แบบอะไรก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบเด็กๆกันใหม่อีกครั้ง ทำความเข้าใจกันใหม่อีกครั้ง เหมือน restart กันใหม่อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ คนกองนี้เป็นเรื่องจิตใจแล้วก็เรื่องความรักเหมือนกันเนาะ กองหนึ่งก็เรื่องความรักนะ เออ แล้วก็อาจจะแบบเป็นในเรื่องของแบบอะไรที่คุณเคยขอพรไว้ด้วยนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่ จะประสบความสำเร็จนะคะ ท่านรับรู้ในสิ่งที่เราขอพรนะ ในสิ่งที่เราขอ แล้วท่านก็จะให้ตามนั้นด้วยนะคะ เราจะประสบความสำเร็จตามที่แบบได้ขอไว้ไม่รู้ว่าขออะไรไว้เนาะ อ่ะ แล้วยังไงอีกคะอ่ะ เราจะใช้ไพ่ชุดนี้นะ ไพ่ใบใบใหญ่มาก แล้วยังไงอีกคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนกองนี้ยังไงอีกคะ มีมีอะไรอีกคะอ่ะ ใบแรก นี่ Angel of Meditation เนี่ย คุณจะมีความสงบทางจิตใจมากขึ้นเนาะ อย่างที่บอก ความมั่นคงทางจิตใจมากขึ้น อะไรมากขึ้นจากการที่คุณอาจจะแบบ ถ้าคุณนั่งสมาธินะ คุณก็จะได้สมาธิแบบว่าคือสมาธิก้าวกระโดด แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้นั่งสมาธิคือจิตใจคุณน่ะ ก็จะแบบว่าคือแบบมีสมาธิมากขึ้นนะ มั่นคงมากขึ้นอย่างที่บอกก่อนหน้านี้เนาะ อ่ะ อีกอันนึง Angel of เอ่อ fertility ดูสิคะ ความรักไหมเนี่ย โอ๊ย ว่า เอ่อ กองนี้ก็ความรักชัดมากเลยนะเนี่ย คุณจะได้มีความรักได้เจอคนที่รักหรือว่าได้จูงมือเห็นไหมคะ ได้จูงมือกันไหมไม่รู้ว่าคือแบบจะเป็นคนรักเก่าหรือเป็นใครก็แล้วแต่แหละ เดี๋ยวจะมีการกลับมาเนาะในความสัมพันธ์หรืออาจจะแบบเป็นคนรักใหม่ก็ได้ที่แบบ ได้จูงมือได้มีความรักอะได้แบบสมหวังในเรื่องของความรักด้วยนะ อุ๊ยทำไมวันนี้มีแต่เรื่องความรักเนาะอะ แล้วยังไงอีกคะอ่ะเราจะใช้ไพ่ละไมละไมนะ Self Journey อุ๊ยโทษค่ะ Self Journey เนาะอุ๊ย อืมโทษนะคะอ่ะ เอาใหม่นะ อืม อืม แล้วยังไงอีกคะ ความโชคดีของคนกองนี้ Healing จิตใจคุณเนาะจะได้รับการเยียวยาเนาะโอ๊ยวันนี้มีแต่เรื่องของแบบจิตใจแล้วก็ความรักทั้งนั้นเลย จิตใจของคุณจะได้รับการเยียวยานะ จากที่แบบมันแตกๆจากที่มันร้าวจากที่มันแย่นะคะ ใบที่สอง admiration ก็คือคุณจะมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้นหรือว่าปล่อยวางมากขึ้นอะไรที่มันแบบไม่โอเคคุณก็ปล่อยมันไปอะไรที่มันหนักอกหนักใจอะไรที่มันเครียด ปล่อยวางแล้วคุณก็จะมีความสุขนะ Self Union เนี่ยคุณจะแบบว่ากลับมาเข้าใจตัวเองมากขึ้นหรือว่าแบบตอนนี้คุณจะแบบกลับมาให้ความสำคัญกับให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นอะไรมากขึ้นเนาะอะไรเงี้ยเออ อืม หรือไม่คุณเองอะก็จะแบบว่ายังไงอะแบบ เป็นอะไรที่แบบว่าคือมีความสุขอะได้ด้วยตัวเองอะอะ อย่างน้อยๆเนาะมีความสุขได้ด้วยตัวเองเมื่อก่อนนี้อาจจะบอกว่าไม่รู้ยังไงนะคะอะ ใบที่สี่ speak true คุณน่ะ เนี่ย คำพูดของคุณช่วงนี้ไม่รู้แหละ การที่คุณพูดแบบจากใจจริงหรืออะไรสักอย่างเนาะ แล้วมันจะทำให้ความเหมือนสิ่งที่คุณพูดไปอ่ะ มันจะเป็นผลดีกับคุณเองอ่ะ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรเนาะจากใจจริง แบบพูดจากใจจริง ความรู้สึก อาจจะพูดความรู้สึกกับคนที่เรารักก็ได้นะ กับคนที่แบบแตกๆพังๆไปกันก็ได้เนาะว่าคุณแบบรู้สึกแบบนี้อยากได้แบบนี้นู่นนี่นะ แล้วเขาอาจจะกลับเข้ามาอย่างที่บอก better person ก็คือในเวอร์ชันที่มันดีกว่าเดิม โดยที่แบบที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่การที่คุณพูดความจริงบางอย่าง คุณก็อาจจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนั่นแหละที่คุณพูดไปนั่นแหละค่ะ อืม ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ สวัสดีค่ะ